Happy New Year 2026
Happy New Year 2026 ครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2026 นะคะ
Happy New Year 2026 ครับ
Happy New Year 2026
Happy New Year 2026 นะครับ
Happy New Year 2026 ครับ
Happy New Year ปี 2026 ค่ะ
Happy New Year สำหรับลูกค้า Royaltec ทุกท่านนะครับ
ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ Point Lighting และก็ New สันเกลจากทางบริษัท เนื่องในโอกาสปีใหม่ปีนี้ ขอให้คุณลูกค้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีถัดๆไป ขอให้ผลิตภัณฑ์ของเรายังคงอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณลูกค้าตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การตอบรับที่ดีของเราเสมอมานะครับ และปีหน้านะครับเราสัญญาเลยเราจะทำให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไปนะครับผมทางนี้ก็ขอกล่าวคำอวยพรสั้นๆให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับผมเดินทางโดยปลอดภัยเที่ยวให้สนุกเพลิดเพลินนะครับขับรถด้วยความระมัดระวัง และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเที่ยวเผื่อผมนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับคุณลูกค้า
สำหรับปีนี้นะคะทางบริษัทนะคะ Royaltec ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนสินค้าของบริษัทนะคะ
ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง กิจการเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้มีการสนับสนุนกับทางบริษัท Royaltec ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้า iPro มากๆนะครับที่ให้ iPro นะครับได้เป็นส่วนหนึ่งในระบบ Security ก็เพื่อดูแลความปลอดภัยกับทุกๆท่านนะครับผมพวกเราทีมงาน
iPro Thailand
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีนะครับ แล้วก็ปีหน้าแน่นอนครับ iPro เราจะมีฟีเจอร์มีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมาให้ทุกท่าน
แล้วพบกันนะครับ
ปีที่ผ่านมาขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ไว้วางใจเลือก Royaltec ให้เป็นส่วนหนึ่งของท่านตลอดมา ในปี 2569 ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่าน มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ให้ความไว้วางใจในการซื้อสินค้าของ Royaltec ขอให้ลูกค้าทุกท่านเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้ได้ยอดขายดีๆ ครับผมขาดตกบกพร่องสินค้าตรงไหน ก็ขอมาที่ Royaltec ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ไว้วางใจในการซื้อผลิตภัณฑ์เดลต้าจากบริษัท Royaltec นะครับ ก็ยังไงก็ขออวยพรให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย เงินทองต่างๆไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ ขอให้มีความสุข ตลอดทั้งปี 2026 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของแพนดู DII จากบริษัท Royaltec ของเรา ขอให้ลูกค้าทุกท่านสุขภาพแข็งแรง win ในโปรเจกต์เยอะๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ปี 2026 ค่ะ
ในปีใหม่นี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ครอบครัวอบอุ่น คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังที่หวังทุกประการ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ในนามบริษัท Royaltec ผมขอขอบคุณคู่ค้าและ partner ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ถึงแม้ปีที่ผ่านมาจะเป็นปีที่ยากลำบากอีกปีหนึ่ง มีอุปสรรคมากมาย แต่เราก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับปี 2026 ที่กำลังจะมาถึง เราก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา เพื่อต่อยอดทางธุรกิจ ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่เราจะได้ก้าวข้ามความท้าทาย ไปพร้อมกันกับทุกท่าน สุดท้ายนี้ผมขออวยพร ให้ท่านและครอบครัว มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ ที่แข็งแรง และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ตลอดปีใหม่นี้ด้วยครับ Happy New Year ครับ